สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลมนะคะธาตุลมนี่จะมีนะ มิถุนตุลกุมภ์นะคะสำหรับชาวธาตุลมนะคะก็ใครที่เข้ามาในวันนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะ อันนี้เราจะเป็นการดูดวงเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์อย่างเดียวนะคะ วันที่ 16 ถึง 30 มิถุนายนนะคะก็ใครที่เข้ามาก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ เพราะว่าตุ๊กบอกไว้ก่อนว่าอันนี้เราเป็นการอ่านไพ่แบบภาพรวมเนาะก็มีหลายๆคนที่ยังอินอยู่อะไรอย่างเงี้ย มันไม่เหมือนกันดูดวงส่วนตัวนะคะ อันนี้มันเป็นภาพรวมทั้งหมดเนาะแล้วก็ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องเกี่ยวกับการ manifest หรืออยากศึกษาเกี่ยวกับเรื่อง manifest เนี่ยตุ๊กจะบอกว่าตุ๊กมี ตะกร้านะคะสำหรับสินค้า manifest นะคะพวกแบบหนังสมุด manifest ที่เป็นเริ่มต้นเลยนะคะ ที่เป็นเล่มสีส้มๆเนาะหรือจะเป็นหนังสือนะคะ manifest 369 ที่เป็นแบบ369 theory อะค่ะสำหรับการแบบ การที่เราจะใช้ในการที่เขาเรียกว่าอะไรอะตั้งสมาธิอะในการที่จะทำให้สิ่งที่เราหวังอะมันประสบความสำเร็จเหมือนเป็นการโฟกัสอะนะคะให้ถูกจุดด้วยนะก็สามารถคลิกได้นะคะอย่างนั้นวันนี้ก่อนอื่นเลยตุ๊กขอดูหน่อยค่ะว่า ชาวธาตุลมเองตุ๊กขอดู energy ของตัวคุณก่อนนะ พลังงานของตัวคุณก่อนนะคะว่าเป็นยังไง คลิปนี้ไม่ยาวมากค่ะสั้นๆ ทุกคนสามารถดูได้จบเลยนะ โอเค จริงๆธาตุลมแอบเหมือนธาตุน้ำเมื่อกี้นะแต่ว่าไม่ได้เหมือนซะทีเดียวตุกว่าชาวธาตุลมเนี่ยเป็นอะไรที่ ตุกว่าเดือนนี้ มันมีความแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันมีความที่เราเป็นคนที่ เป็นตัวเราอะค่ะแล้วก็รักตัวเองแบบมากขึ้นคือถ้าเกิดเมื่อกี้ใครแบบเป็นชาวธาตุน้ำแล้วไปดูธาตุน้ำจะรู้ว่ามันมีความแบบเหมือนไม่อยากสุงสิงเนาะแต่อันเนี้ยสำหรับชาวธาตุลมเองอ่ะมันจะเป็นความแบบรักตัวเองในแบบที่ เราไม่แคร์ใครเราไม่สนใจใครอ่ะเราเชื่อว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่อ่ะมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องอะไรแบบเนี้ยมันเป็น feel แบบนี้สำหรับชาวธาตุลมมากกว่าเนาะและอีกอย่างหนึ่งชาวธาตุลมอะค่ะในเดือนนี้ ถ้าคุณเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่เรียกร้องอะไร กับตัวเองมาก่อนหรือเป็นคนที่ไม่โต้เถียงเดือนนี้คุณจะเป็นคนที่โต้แย้งโต้เถียง กับในทุกสิ่งทุกอย่างอะที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องสำหรับเราอะคุณจะรักษาผลประโยชน์ของตัวเองนะคะในเดือนนี้ ไพ่เดทค่ะแล้วก็ไพ่ Four of Swords เดือนนี้ใครอย่าได้เถียงกับชาวธาตุลมนะ2 วิสุดท้ายเนี่ยตุ๊กบอกเลยว่าอย่าได้มามีปัญหากับชาวธาตุลม เพราะว่าลมไม่ยอมค่ะคือ ลมค่อนข้างเย็นกระต่ายขาเดียวต่อให้บางเรื่องเราผิดเราก็จะขอโทษแต่เราก็รู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เราผิดมันไม่ได้ผิดขนาดนั้นอะที่เธอจะมาต้องแบบโอ้ว่าฉันผิดมากผิดมาคือไม่ใช่แบบลมมันแรงมากก็เลยแบบมีความรู้สึกว่าขออนุญาตไปเก็บหมาเก็บแมวก่อนนะคะเข้าบ้านเดี๋ยวจะปลิวไปกับสายลมนะช่วงนี้ฝนตกนะคะก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับชาวธาตุลมเดือนนี้มันเป็นเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะตุ๊กจะบอกว่าสำหรับบางคนนะเดือนนี้มันเป็นเดือนที่เราอารมณ์ขึ้นง่ายนะคะมันก็เลยจะมีความแบบ
นะคะเมื่อกี้
ความรู้สึกถึงแบบ ความดันความอะไรแบบนี้คือไม่ใช่แค่ความดันทุรันสูงของตัวเราอย่างเดียวนะมันจะเป็นในเรื่องของแบบ ฉันแบบ อารมณ์ร้อนจนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ความร้อนมันขึ้นอะหรือแบบเขาเรียกว่าแบบอารมณ์ร้อนมากๆเอาเป็นว่าอารมณ์ร้อนแล้วกันนะมีความอารมณ์ร้อนมีความเครียดมีความอะไรอะสะสมในตัวเองด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนะตุ๊กบอกเลยว่าถ้าเกิดสมมติลมเองอะรู้สึกว่าเฮ้ยเดือนนี้ มันมีใครมาทำให้เราอะรู้สึกแบบ ไม่ดีเลยอะไรเงี้ยแล้วเราก็พร้อมจะไฟพร้อมจะสู้อะก็อยากจะให้ลด power เราลงมาสักกึ่งหนึ่งนะคะมันจะได้ ไม่ทำให้เราแบบ เครียดจนเกินไปอะ คือเอาอีกแล้วกันเดือนนี้ลมอะไม่ใช่ลมธรรมดาเป็นลมพายุ แล้วก็คุณจะรู้สึกเหมือนว่ามีใครบางคนน่ะมาขัดขวางความเจริญของคุณน่ะ มันเลยยิ่งทำให้คุณรู้สึกไม่ดีไงแต่ว่าข้อดีเลยนะคะอย่างหนึ่งเลยสำหรับชาวธาตุลมอะค่ะคุณมีคนที่เข้าใจคุณ นะคะแล้วก็ใครที่มีแฟนอยู่แล้วก็ค่อนข้างที่จะดีคือมีคนที่เข้าใจแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งนะ แอบมีความรู้สึกว่าถ้าเป็นในเชิงของความรักอะนั่นหมายถึงมันมีมือที่3เข้ามาทำให้ความสัมพันธ์เราแบบมีปัญหาด้วยอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องความรักโดยเฉพาะกันเลยดีกว่า ขอดูเรื่องความรักโดยเฉพาะนะคะ โอเค เอาจริงๆแล้วถ้าเป็นในเรื่องของความรักโดยเฉพาะนะคะสำหรับความรักเลยอะถ้าสมมุติคุณเนี่ย อยู่ในความสัมพันธ์ที่คนรอบข้างก็ไม่ได้รู้สึกเห็นด้วยอะมันก็เป็นไปได้ว่าเราก็มีความดันทุรังคือไพ่ลมเป็นไพ่ของความดันทุรังอยู่แล้วค่ะในช่วง2วีคนี้แต่ว่าความดันทุรังนั้นนะคุณรู้สึกว่า มันถูกต้องอะมันใช่อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าก็แอบระวังนิดนึงเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างในสิ่งที่เราทำลงไปมันอาจจะเป็นผลเสียกับเรามากกว่านะคะ เอาจริงๆนะตุ๊กก็อาจจะบอกว่าตุ๊กเมื่อกี้ตุ๊กเปิดอัดมาใช่ไหมแล้วลมเนี่ยเป็นธาตุที่3อะ ตุ๊กมีความรู้สึกว่า energy ของชาวธาตุลมอะมันเป็นอะไรที่ เบรกเขาไม่ได้จริงๆอ่ะคือตุ๊กไม่สามารถเบรกชาวธาตุลมได้จริงๆว่าเชื่อตุ๊กนะใจเย็นนะอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้เลยแล้วในเรื่องของความรักอ่ะตุ๊กจะบอกเลยว่าบางคนก็มีเกณฑ์ของการที่มีคนเข้ามาแล้วเขาก็แบบดูเป็น love bombing ใส่คุณมากๆแล้วคุณก็เชื่ออะไรอย่างเงี้ยก็ให้ระวังสแกมเมอร์ด้วยนะคะแบบ คือตุ๊กว่าลมมีความมั่นใจมีความมั่นว่า คนนี้แหละใช่คนนี้แหละเนื้อคู่คนนี้แหละถูกอะไรประมาณนี้เธออย่ามาห้ามฉันนะหรืออะไรเงี้ยหรือบางคนก็มีเกณฑ์ของการ เพื่อนเตือนแล้วแต่ก็ยังกลับไปหาคนเก่าอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะคือ บอกไม่ถูกอ่ะมันห้ามไม่อยู่แต่ว่า อย่างหนึ่งเลยนะของลมอ่ะ2 วีคเนี้ยมันจะเป็น2 วีคที่หฤหรรษ์มากๆคุณเป็นทั้งพายุแล้วก็เป็นทั้งลมสงบในเวลาเดียวกันบางช่วงก็เป็นลมบ้าหมูบางช่วงก็เป็นเฮอริเคนเนาะแต่ในบางช่วงคุณก็เป็นแบบสายลมเอื่อยๆที่มันเย็นน่ะคือ ที่พูดอย่างเงี้ยเพราะอะไรรู้ป่ะตุ๊กมีความรู้สึกว่าใดๆก็ตามแล้วอ่ะ คุณน่ะจะดูดันทุรังในช่วงแรกก็ตามนะในเรื่องความรักแต่ถ้าคุณไอความรักครั้งนี้มัน ไม่ใช่จริงๆแล้วมันผิดพลาดจริงๆแล้วคุณออกมาได้อะคุณก็จะน้อมรับกับสิ่งที่คุณทำลงไปอะคือมันไม่ใช่ว่าคุณก็จะดันทุรังอยู่อย่างนั้นน่ะแต่คุณแค่รู้ว่าใครทำร้ายฉันฉันพร้อมจะออกมา มันเป็นแบบนี้นะคะคือคุณไม่ปล่อยให้ตัวเองเสียใจนาน2วีคนี้จะเป็นวีคที่ไม่ปล่อยให้ตัวเองเสียใจนานแล้วก็ที่สำคัญ ถ้าใครมีโอกาสได้เจอสแกมเมอร์นะคะก็อาจจะเจอหลายคนหน่อยแต่ว่าไม่ทันได้หลอกคุณหรอก ไม่ทันได้ทำอะไรให้คุณต้องเสียหายเสียความรู้สึกหรือเสียเงินเสียทองแน่นอนเพราะว่าคุณฉลาดกว่าคุณรู้ทันกว่าอะไรอย่างเงี้ยตุ๊กว่าในเรื่องของความรักเองอ่ะจริงๆอ่ะตุ๊กว่าไม่ค่อยเป็นห่วงลมเพราะลมก็ดูแบบดันทุรังในแบบของตัวเองแต่ว่าความดันทุรังเนี้ยมันก็เป็นความดันทุรังที่ฉันรู้ว่าฉันจะพอเมื่อไหร่ฉันรู้ว่าฉันจะเอายังไงฉันรู้ว่า ผิดชอบชั่วดีมันเป็นยังไงอ่ะนะคะมันความดันทุรังที่แบบว่า คือลงได้ง่ายสงบได้ง่ายแล้วก็ยอมรับความเป็นไปแล้วก็ไม่เสียใจนานมันจะเป็นความรักแบบนี้ในช่วง2วีคนี้นะถึง แอบรู้สึกว่าลมเนี่ย ถ้าเกิดตุ๊กยังไม่ได้ดูไฟเนาะตุ๊กแค่รู้สึกว่าถ้าเปรียบเทียบกับ2ธาตุอะเหมือนลมน่าจะมีความแบบในเรื่องของความรักน่าจะมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรอะหลากหลายอะในความรู้สึกในช่วงนี้นะคะ อย่างนั้น ขอดูหน่อยค่ะขอดูคนที่จะเกี่ยวพันกับลมหน่อย ตุ๊กขอดูคนที่จะเกี่ยวพันกับชาวธาตุลมหน่อยนะคะ ใครจะเป็นบุคคลที่เกี่ยวพันกับชาวธาตุลม อาจจะเป็นคนไกลก็ได้นะ ชาวต่างชาติต่างภาษาได้นะคะโอ้เป็นสแกมเมอร์หรือเปล่าวะเนี่ย แอบกลัวพวกสแกมเมอร์จังเลยอ่ะ The Moon อ่ะ ในเรื่องของความรักเนี่ยมันมีโอกาสเจอคนในที่อโคจรได้ คนที่แบบว่าไปไปมามา one night stand อย่างเงี้ยมีโอกาสได้หมดสำหรับลมนะคะแล้วก็เป็นคนที่แบบ ตุ๊กว่าเขาก็ล็อกเป้ามานะว่าเขาจะเลือกคุณอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่า จะพูดยังไงดีอะ ตอนเจอกันครั้งแรกหรือคำทักทายแรกหรือความรู้สึกครั้งแรกเนี่ย มันเป็นอะไรที่รู้สึกว้าวกับคนคนนี้มากๆอะแต่พอได้คุยไปสัก 3-4 วัน มันจะเริ่มเอะ ตุ๊กคิดว่าคนนี้ เป็นคนที่ flirt เก่ง แล้วก็เป็นคนที่เจ้าชู้ เขาอาจจะไม่ได้เป็นคนรักใครจริงสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ บางคนน่ะ ถ้าไม่ได้เจอ คนหลอกลวงอะแบบเป็นสแกมเมอร์ก็จะเป็นคนที่เขาก็คบใครเล่นๆ หรือแบบเป็นแบบ sugar daddy อะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าใครชอบ sugar daddy อันนี้อาจจะถูกใจคุณเนาะ แต่ถ้าใครแบบอยากได้ความรักที่มันมั่นคงจริงจัง เป็นความรักที่เป็น long term อะไรเงี้ย ตุ๊กบอกเลยว่า2 week เนี้ยมันยังไม่ใช่ แล้วตุ๊กก็ไม่ได้เห็นคนเก่านะคะ คนเก่ามีบ้างประปรายที่จะกลับมา แต่ว่าตุ๊กว่ามันเป็นการทักทายสั้นๆมากกว่า แต่ว่าถ้าในพูดถึงเรื่องคนใหม่ๆ คนที่จะเข้ามาหาคุณนะก็เป็นไปได้ว่าคนที่มีอายุเยอะกว่า เป็นคนแก่กว่า เป็นคนที่ดู love bombing เป็นคนที่เป็นสายเปย์ได้นะคะ เขาอาจจะเข้ามาดูเหมือนรักพาไปเดทที่ดีๆนู่นนี่นั่น แต่ว่าถ้าเอาเข้าจริงๆแล้วเขาก็เหมือนอยากได้เราแบบ เป็นแบบโลกอีกใบหนึ่งของเขาอะไรเงี้ย ซึ่งอาจจะเป็นโลกอีกใบที่ไม่ได้เป็นโลกถาวรนะคะ เหมือนเป็นโลกที่แบบว่าอยู่กับเขาแป๊บๆเนี่ย one night stand FWB อะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นลมถ้าเกิดสมมุติไม่ได้ชอบความสัมพันธ์แบบนี้ แนะนำว่าให้ระวัง มา สุดท้ายแล้วนะคะ ขอดู outcome หน่อยค่ะ ตุ๊กขอดู outcome หน่อย อุ้ย ชาวธาตุลมไม่ได้เสียใจนานค่ะถ้าเอาคำตุ๊กบอกเลยว่าคุณดูเหวี่ยงดูวีนนะ คุณดูอารมณ์ขึ้นนะ แต่คุณก็ค่อนข้างมีสติ แล้วก็ ค่อนข้างที่จะแบบมีความโตเป็นผู้ใหญ่อะมีความที่จะปล่อยวางอะไรแบบนี้ได้อะไรอย่างเงี้ย ไม่แน่นะสำหรับบางคนเองถ้าไม่เคยแบบ one night stand ไม่เคย FWB อย่างเงี้ย ครั้งเนี้ยอาจจะเป็นครั้งแรกในชีวิตคุณก็ได้ แล้วคุณก็รู้แล้วว่าเออมันไม่เหมาะกับฉันไม่ทำดีกว่าอะไรเงี้ย คือ ลมเนี่ยมีความสร้างความ toxic ให้กับตัวเราก่อนตั้งแต่แรก แต่ว่าเราก็รู้แล้วว่าไม่ใช่มันไม่ถูกต้องก็ปล่อยไป หรือบางคนอาจจะเป็นในกรณีของเข้าไปอยู่ในเอี่ยวในเรื่องของมือที่3อะไรเงี้ยเราก็รู้แล้วว่าพอรู้แล้วว่าเราเป็นมือที่3หรือเป็นโลกอีกใบปุ๊บอะเราก็ออกมาได้เร็วจบมันได้เร็วอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันไม่ happy อะตุ๊กว่าในเรื่องของความรักเองอะลมรู้แล้วว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่ happy นี่ไม่ใช่สิ่งที่ถูกไม่ใช่สิ่งที่ใช่ เพราะฉะนั้นออกมาอย่างรวดเร็ว รอบแรกอาจจะมีการแบบดันทุรังสักนิดนึงเพราะว่าอาจจะมีความชอบอะไรบางอย่างในตัวคนคนนั้นที่เขาเข้ามาแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะพอคุณเริ่มระแคะระคายเอ๊ะหรือรู้ความจริงตุ๊กว่าลมออกได้เร็ว อันนี้เป็นอะไรที่แบบ ความรักที่ฟื้นตัวได้เร็วมาก คือฉัน ไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยคือไม่ใครไม่ดีกับฉันฉันตัดอะไรเงี้ยจะเป็น feel นี้มากกว่านะคะ มาโอเค seek the truth ค่ะเป็นพวกชอบหาความจริงเนาะเป็นพวกแบบใครหลอกลวงฉันฉันหาความจริงฉันจะฉีกหน้ากากเธอ ฉันไม่สนใจหรอกว่าเธอคือใครฉันจะฉีกหน้ากากของเธอออกมาให้เห็นแล้วคุณก็แบบ สามารถฉีกได้จริงๆนะคะแล้วก็ไพ่มันเป็นไพ่ของคนที่มันก็ไม่ได้ happy หรอกค่ะในเรื่องของความสัมพันธ์ที่อุ้ย ขอโทษนะมาอยู่ตรงนี้ไพ่มันไม่ได้เป็นไพ่ของคนที่ happy หรอกค่ะที่จะมาอยู่แบบ ในความสัมพันธ์นี้นะตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นตุ๊กบอกเลยว่าคุณจะ ถ้าได้เจอความรักครั้งใหม่หรือความรักครั้งเก่าใดๆกลับมา ความจริง มันจะเปิดเผยนะคะใครหลอกเรา ก็จะมีอันเป็นไปอย่างเงี้ยไพ่มันเป็นอย่างที่บอกว่า เป็นบางครั้งก็เป็นทอร์นาโดได้เนาะบางครั้งก็เป็นลมเอื่อยๆสงบสงบลมเย็นๆได้ก็ ตุ๊กว่ามันอาจจะเป็นเดือนนึงที่ แรกๆเราอาจจะมีความขึ้นเร็วแต่ว่าลงเร็วก็ เป็น2วีคสุดท้ายที่ค่อนข้างความรักเนี่ยดูเป็นคนที่มีวุฒิภาวะแล้วก็ สามารถที่จะ เขาเรียกว่าดูแลตัวเองได้ดีแล้วกันสำหรับชาวธาตุลมนะ ดูไม่ค่อยเป็นห่วงถ้าเกิดดูมาแล้วเนี่ยตุ๊กว่าลมเนี่ยไม่น่าเป็นห่วงเลยดูแบบว่า ช่วยเหลือตัวเองได้ผ่านเรื่องนี้ไปได้ move on ได้เร็วลืมได้เร็วนะคะก็ประมาณนี้นะคะชาวธาตุลมขอทุกท่านมีความสุขแล้วก็สมหวังในความรักค่ะ